โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนประจำตำบลขนาดเล็ก ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีฐานะยากจน นักเรียนขาดโอกาสทางการศึกษา จึงได้จัดทำโครงการเพื่อเสนอขอรับการสนับสนุนจากผู้มีอุปการะคุณ และได้รับการสนับสนุนทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน รวมจำนวนทั้งสิ้น 1,760,000 บาท และคุณกิตกาสมประกิจ คุณดวงพรสมประกิจ ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน ได้มีโอกาสเรียนต่อจนจบปริญญาตรี ซึ่งเรียนจบแล้วจำนวน 3 ทุน พิญโยอุทิยาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ชวริตสุรินทร์คำ วิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ธนกรกำแทง แพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และณัฐกรเสวกะ กำลังศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ถ้าไม่มีครูนวพร ลูกชายของแม่ก็คงไม่ได้เรียนต่อแพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยนเรศวรจนจบ
วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ใครๆก็คิดว่ายาก จึงอยากเปลี่ยนความคิด โดยนำเอาเกม AMAT มาให้กับนักเรียนได้เล่นสนุกกับการคิดคำนวณ และได้ฝึกซ้อมนักเรียนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 แข่งขัน AMAT ชิงแชมป์ภาคเหนือ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค
ครูนวพรทำให้ผมรู้จักกับเกม AMAT ครูคอยสอนและดูแลในการฝึกซ้อม ด้วยความเอาใจใส่และทุ่มเท
คุณครูนวพรเป็นคุณครูต้นแบบที่ดีในการอบรมสั่งสอนศิษย์ค่ะ ซึ่งท่านใช้ทั้งความรักและก็ความเมตตา มีความมุ่งมั่นในการสอน มีน้ำใจช่วยเหลือทั้งเพื่อนครูนักเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะ
ครูพรเทวาแปงล้วน ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ปี 2556 ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เป็นเหตุให้ต้องออกจากราชการครู จึงได้ริเริ่มโครงการร่วมด้วยช่วยครูแจ๋ว ได้มอบของใช้ส่วนตัวและเงินช่วยเหลือครูแจ๋ว เดือนละ 2,000 บาทอย่างต่อเนื่อง ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ตลอดระยะเวลา 18 ปีของความเป็นครู สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลูกศิษย์ รางวัลของครูก็คือลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ และมีอนาคตที่ดี